สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมัน จากแผ่นกระดาษฟางข้าวที่ผสมไคโตซานและไม่ผสมไคโตซานค่ะ สมาชิกนะคะ ดิฉันนางสาวสริตา จันทะโสค่ะ
ดิฉันนางสาวสุธิดา ชินยลา
ดิฉันนางสาวอรปรียา ทุมสา
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยนะคะ เหมาะสมกับการทำการเกษตรค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นการทำนาค่ะ ผลจากการทำนานะคะ คือมีวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรค่ะ นั่นก็คือฟางข้าวค่ะ ซึ่งเกษตรกรหลายคนนะคะ มักนิยมกำจัดโดยวิธีการไถกลบและการเผาทำลายค่ะ ซึ่งส่งผลต่อการเจริญเติบโตของข้าวนะคะ และก็ยังส่งผลไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แต่เนื่องจากฟางข้าวนะคะ เป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็มีเส้นใยปริมาณมากนะคะ จึงมีแนวคิดนะคะที่จะนำฟางข้าวนะคะมาขึ้นรูปเป็นกระดาษค่ะ และผสมกับไคโตซานนะคะ ซึ่งไคโตซานสามารถพบได้ในสัตว์กระดองแข็งและขาเป็นปล้องนะคะ เช่นกุ้งขาวค่ะ กุ้งขาวนะคะเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจนะคะทำให้มีการส่งออกและการแปรรูปจำนวนมากนะคะ และก็จะทำให้เหลือเศษวัสดุต่างๆนี้นะคะ และซึ่งเราสามารถนะคะนำมาสกัดเป็นสารไคโตซานได้ค่ะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเศษนั้นๆนะคะ ทางคณะผู้จัดทำนะคะ จึงเล็งเห็นว่าการนำเส้นใยจากฟางข้าวมาขึ้นรูปเป็นกระดาษดูดซับน้ำมันนะคะ โดยใช้ไคโตซานเป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพ และคำนึงถึงเรื่องอุณหภูมิและเวลานะคะ ซึ่งจะเป็นการศึกษาแนวโน้มความเป็นไปได้ ที่จะนำวัสดุเหลือใช้มาผลิตเป็นวัสดุชีวภาพค่ะ ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตได้ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ข้อที่ 1 เพื่อทำกระดาษจากฟางข้าวที่ผสมไคโตซานและไม่ผสมไคโตซานค่ะ ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันของกระดาษที่ทำจากฟางข้าวที่ผสมไคโตซานและไม่ผสมไคโตซานค่ะ สมมติฐานนะคะ ข้อที่ 1 ฟางข้าวสามารถนำมาทำเป็นแผ่นกระดาษได้ ข้อที่ 2 สารสกัดไคโตซานในเปลือกกุ้งมีประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ข้อที่ 1 สามารถนำวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรอย่างฟางข้าวมาทำเป็นกระดาษได้ค่ะ ข้อที่ 2 กระดาษจากฟางข้าวที่ผสมไคโตซานมีประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันมากกว่ากระดาษที่ไม่ผสมไคโตซานค่ะ
ในส่วนของวิธีทำการทดลองแบ่งเป็น 3 ขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนแรกคือการสกัดไคตินและไคโตซานจากเปลือกกุ้ง โดยเราจะนำกุ้งมาแกะเปลือกแล้วนำไปล้างด้วยน้ำสะอาด จากนั้นนำไปอบที่ตู้อบลมร้อนอุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 1-3 ชั่วโมง พอเสร็จแล้วนำไปบดและนำไปร่อนผ่านตะแกรง เราจะได้ตัวอย่างจากเปลือกกุ้งแห้ง จากนั้นเราจะนำไปสกัดไคติน โดยการต้มด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 15% เป็นเวลา 1 ชั่วโมงที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส จากนั้นทำให้เป็นกลางโดยการนำไปล้างด้วยน้ำสะอาด และทดสอบด้วยกระดาษ Universal Indicator จากนั้นเราจะนำกากที่ได้ไปต้มด้วยกรดไฮโดรคลอริก 1.25 นอร์มอลที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 1 ชั่วโมง พอเสร็จแล้วเราจะทำให้เป็นกลางโดยการนำไปล้างด้วยน้ำสะอาด และทดสอบด้วยกระดาษ Universal Indicator แล้วทิ้งไว้ให้แห้งเราจะได้ไคติน ต่อไปเป็นการสกัดไคโตซาน เราจะนำไคตินที่ได้ต้มด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 15% ที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30 นาที เสร็จแล้วทำให้เป็นกลางโดยการนำไปล้างด้วยน้ำสะอาด และทดสอบด้วยกระดาษ Universal Indicator นำไปอบแห้งที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 4 ชั่วโมง จะได้ไคโตซาน ขั้นตอนที่ 2 การเตรียมฟางข้าวเพื่อขึ้นรูป โดยเราจะเริ่มจากการนำฟางข้าวมาตัดให้ได้ความยาวที่เหมาะสม จากนั้นนำไปแช่ด้วยน้ำสะอาด นำฟางข้าวที่แช่ในน้ำสะอาดไปต้มกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 4% ที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส ถึง 110 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 2 ชั่วโมง จากนั้นนำมาล้างด้วยน้ำสะอาด และในขั้นตอนสุดท้ายการทำแผ่นกระดาษ โดยเราจะเริ่มจากการทำแผ่นกระดาษที่ไม่ผสมไคโตซาน ซึ่งเราจะนำน้ำที่เตรียมเอาไว้เทลงในอ่างช้อนเยื่อ และใส่เยื่อเข้าไปทำให้เยื่อกระจาย จากนั้นใช้ตะแกรงที่เราเตรียมเอาไว้ช้อนเยื่อขึ้นมานำไปตากแดดให้หมาดๆและนำเข้าไปอบในตู้อบลมร้อน เมื่อกระดาษแห้งแล้วให้ดึงกระดาษขึ้นมา เราจะได้ตัวอย่างกระดาษที่ไม่ผสมไคโตซาน ต่อไปคือการทำกระดาษที่ผสมไคโตซาน เราจะเริ่มจากการเทน้ำลงในอ่างช้อนเยื่อ จากนั้นใส่ไคโตซานลงไป 10 กรัม และใส่เยื่อเข้าไป และตีให้กระจาย จากนั้นนำตะแกรงที่เตรียมเอาไว้ ช้อนเยื่อขึ้นมานำไปตากแดดให้หมาดๆนำเข้าตู้อบลมร้อน เมื่อแห้งดีแล้ว ให้นำกระดาษขึ้นมา เราจะได้ตัวอย่างกระดาษที่ผสมไคโตซาน วิธีการตรวจสอบประสิทธิภาพ โดยเราจะใช้ชิ้นทดสอบขนาด5 x 10 เซนติเมตร และใช้น้ำมันทดสอบปริมาตร 0.25 มิลลิลิตร ซึ่งเราจะใช้สูตรในการคิดคำนวณดังนี้ ประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันเท่ากับน้ำหนักชิ้นทดสอบหลังดูดซับ ลบน้ำหนักชิ้นทดสอบก่อนดูดซับ ส่วนด้วยน้ำหนักชิ้นทดสอบหลังดูดซับ ทั้งหมดคูณด้วย 100
ค่ะสำหรับผลการทดสอบประสิทธิภาพของกระดาษ หลังจากที่เรานำชิ้นทดสอบไปทดสอบกับน้ำมัน โดยทำการทดสอบ3ซ้ำ เราจะได้ค่าเฉลี่ยของกระดาษที่ไม่ผสมไคโตซาน โดยน้ำหนักก่อนทดสอบคือ 0.453 กรัม น้ำหนักหลังทดสอบ 0.673 กรัม มีประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันอยู่ที่ 30.505%ค่ะ กระดาษที่ผสมไคโตซานนะคะ น้ำหนักก่อนทดสอบคือ 0.453 กรัม น้ำหนักหลังทดสอบ 0.680 กรัม มีประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันอยู่ที่ 33.245%ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสภาวะการอัดขึ้นรูปที่เหมาะสมค่ะ โดยอุณหภูมิที่เหมาะสมในการขึ้นรูปนะคะ พบว่าที่อุณหภูมิต่ำกว่า 80 องศา ชิ้นงานที่ได้นะคะยังมีความชื้นอยู่มากทำให้ไม่สามารถนำไปทดสอบได้ค่ะ ส่วนในการทดลองที่อุณหภูมิสูงๆนะคะ พบว่าไอน้ำส่วนเกินระเหยได้อย่างรวดเร็วค่ะทำให้ผิวหน้าของชิ้นงานไหม้แต่ว่าภายในเนื้อวัสดุยังมีความชื้นอยู่ค่ะ เมื่อแกะกระดาษออกจากตะแกรงนะคะ พบว่าไอน้ำส่วนเกินจะทำลายชิ้นงานค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอบเขตของอุณหภูมิที่ใช้ในการทดลองจะอยู่ที่ 80-100 องศาเซลเซียสค่ะ เวลาที่ใช้ในการขึ้นรูปนะคะ พบว่าในระยะเวลาต่ำกว่า 7 ชั่วโมง ชิ้นงานที่ได้ยังมีความชื้นอยู่มากค่ะ ไม่สามารถนำไปทดสอบได้ ในระยะเวลาที่สูงเกินไปไอน้ำจะระเหยได้อย่างรวดเร็วค่ะทำให้ผิวหน้าของชิ้นงานไหม้แต่ภายในยังมีความชื้นอยู่มากค่ะ เมื่อแกะออกจากตะแกรงนะคะไอน้ำส่วนเกินจะไปทำลายชิ้นงานค่ะ ดังนั้นขอบเขตของเวลาที่ใช้ในการทดลองจะอยู่ที่ 7-8 ชั่วโมงค่ะ ผลจากการขึ้นรูปกระดาษนะคะ แผ่นกระดาษที่ได้จากการขึ้นรูปวัดความยาวและความกว้างได้ประมาณด้านละ 20 เซนติเมตรค่ะ วัดความหนาจากไมโครมิเตอร์ได้ 0.1 มิลลิเมตรค่ะ สรุปและอภิปรายผลนะคะ โครงงานนี้มุ่งเน้นถึงการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันของกระดาษที่ทำจากฟางข้าวที่ผสมไคโตซานและไม่ผสมไคโตซานค่ะ โดยอุณหภูมิที่ใช้ในการขึ้นรูปนะคะ อยู่ที่ประมาณ 80-100 องศาค่ะ เวลาที่ใช้ในการขึ้นรูปอยู่ที่ประมาณ 7-8 ชั่วโมงค่ะ ชิ้นงานที่ได้นะคะ มีความกว้างและความยาวด้านละประมาณ 20 เซนติเมตร มีความหนา 0.1 มิลลิเมตร ประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันของกระดาษที่ผสมไคโตซานคือ 33.245%ประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันของกระดาษที่ไม่ผสมไคโตซานคือ 30.505%ค่ะ แสดงว่ากระดาษที่ผสมไคโตซานนะคะ มีประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันได้ดีกว่ากระดาษที่ไม่ผสมไคโตซานค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ 1. ควรใช้ไคโตซานในปริมาณที่เพิ่มขึ้น และควรใช้ในปริมาณที่แตกต่างกันค่ะ เพื่อให้ได้ผลการทดลองที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ 2. ควรศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติด้านอื่น ๆ ของกระดาษค่ะ
สำหรับการนำเสนอก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ